มาค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะไลฟ์นี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสมัครนะคะโปรแกรมหรือว่าซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Zoom นะคะซึ่งมันสามารถใช้บนเว็บไซต์ได้แล้วก็มีแอปที่เอาไว้ใช้ผ่านมือถือได้ด้วยตัวนี้เนี่ยฮิตมากนะขณะนี้นะคะมันเขาเรียกว่าอะไรอะดังภายในช่วงไม่กี่วันนะคะหลังจากที่มีวิกฤตการณ์โควิดเพราะว่าคนจะต้องทำงานจากที่บ้านนะคะนอกจากนี้เนี่ยมันยังสามารถใช้ ในส่วนของการเปิดคอร์สสอนออนไลน์ได้ด้วยนะคะเฟิร์นก็เลยเดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยมาสมัครนะคะจะได้เอาไป adapt ดัดแปลงใช้งานไม่ว่าจะเป็นทำคอร์สออนไลน์หรือเอาไว้ประชุมทีมกับลูกทีมก็ได้นะคะในการ training ตัวแทนต่างๆซึ่งมันฟรีแล้วมันก็ใช้ดีมากนะคะเดี๋ยวเรามาสมัครพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับการเข้ามานะคะในเวอร์ชั่นของ desktop คอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะเข้ามาที่ URL นี้นะคะ zoom.us นะคะ zoom.us นะคะนี่นะ URL นี้นะคะ zoom.us จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสมัครการที่เรายังไม่เคยสมัครนะเรามากด sign up it's free นะคะหมายถึงลงทะเบียนสิใช้งานฟรีนะ กดเข้าไปเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาลงทะเบียนกันนะคะก็จะใส่ อีเมลของเราลงไปนะคะแค่นี้เลยแล้วก็กด sign up นะคะปุ่มสีฟ้าได้เลยนะคะหรือถ้าใครต้องการจะล็อกอินผ่าน Facebook หรือ Google ก็ได้นะคะเดี๋ยวเฟิร์นจะลองลงชื่อผ่าน Face ไปเลยก็แล้วกันนะคะสะดวกดี กดเข้าไปเลยค่ะ sign in with Facebook อ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะแค่นี้ง่ายมากเลย สมัครได้ในคลิกเดียวเลยนะคะแล้วพอเราเข้ามานะคะ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ โดยในเว็บไซต์ของ Zoom เนี่ยหรือว่าในโปรแกรมเนี่ยนะคะเวลาเราเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีตัวนี้เห็นไหมคะ ถ้าเราอยากรู้นะคะเนี่ยค่ะว่าโปรแกรมนี้มันใช้งานยังไงนะคะเรากดคำว่า get training ได้เลย เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะ get training หมายถึงเขาก็จะมีวิดีโอมา เนี่ยค่ะจะมีบอกเราว่า ทำงานยังไงนะคะโปรแกรมนี้ใช้งานยังไงนะคะ getting start with Zoom meeting ตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะกดเลยWatch recording เนี่ยค่ะเราก็สามารถมาดูได้นะคะแต่มันจะเป็นภาษาอังกฤษเนาะก็ ลองดูภาพก็ได้นะคะดูภาพ เดี๋ยวลองกด Audio Transcript ดูนะคะ ไม่แน่ใจว่ามันจะแปลถูกไหมนะ ค่ะนี้ก็จะเป็นอธิบายเกี่ยวกับ เรื่องของแพ็กเกจนะ พอเขาจะมีแบบศักยภาพความสามารถที่สูงขึ้นไปนะคะ ก็ รู้สึกวันนี้เน็ตไม่ค่อยดีนะคะ เน็ตไม่ค่อยดี ค่ะ ก็เอาเป็นว่านะคะ ตอนนี้เราสมัครได้แล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าเฟิร์นจะพามาใช้งานนะคะว่าเจ้าโปรแกรมนี้ใช้งานยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ